ความพิเศษของที่ร้านที่ให้เยอะๆนะคะ เราก็อยากให้ลูกค้าแบบว่าคือซื้อไปแล้วเนี่ยให้กินให้อิ่มทั้งกับทั้งข้าวเลยค่ะ เมนูที่ขายดีที่สุดนะคะ ตอนนี้จะเป็นกะเพราหมูกรอบกับกะเพรากุ้งค่ะ ที่ลูกค้าแบบต้องมาสั่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนของนี่เราก็ลงใหม่ทุกวันค่ะ หมูกรอบทอดทุกวัน กุ้งแกะทุกวัน ทุกอย่างคือมันจะหมดทุกวันเลยค่ะ มันจะไม่มีของค้างเลยค่ะ สดใหม่ทุกวันค่ะ ชื่อเปรี้ยวนะคะ เป็นเจ้าของร้านกะเพรากุ้งล้นค่ะ ตอนแรกคุณแม่ขายส้มตำอย่างเดียวค่ะ ขายไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาขายเป็นอาหารตามสั่ง เดิมทีที่ร้านเราเนี่ยไม่มีชื่อร้านนะคะ แต่ว่าพอให้กุ้งเยอะลูกค้าไม่รู้จะเรียกชื่อร้านว่าอะไร เขาก็เรียกกุ้งล้น กุ้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราเอาชื่อเป็นร้านกะเพรากุ้งล้น ก็เลยได้ชื่อนี้มาเลยค่ะ ความพิเศษของที่ร้านที่ให้เยอะๆนะคะ เราก็อยากให้ลูกค้าแบบว่าคือซื้อไปแล้วเนี่ยให้กินให้อิ่มทั้งกับทั้งข้าวเลยค่ะ เพราะเราให้เยอะทั้งข้าวทั้งกับค่ะ ถ้าเกิดใครไม่พอเนี่ยขอเพิ่มข้าวได้ค่ะ เมื่อก่อนนี้หมูกรอบเราทำเยอะค่ะ วันหนึ่งประมาณสิบโล ทุกวันนี้เหมือนเศรษฐกิจมันหมูอะไรมันขึ้นราคาหมดเลยค่ะ เราก็เลยเอามาแค่ประมาณวันละห้าโลแค่นั้นค่ะ ก็คือหมดแล้วหมดเลยค่ะ อยากทานหมูกรอบเนี่ยก็คือต้องจองล่วงหน้าค่ะ ต้องโทรมาก่อนสิบโมงนะคะ ถ้าหลังสิบโมงคิวมันจะเต็มต้องโทรมาก่อน กุ้งอะค่ะ แต่ละวันอะไซส์จะไม่เหมือนกัน บางวันไซส์ใหญ่หน่อยก็จะใส่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวค่ะ แต่ถ้าไซส์เล็กหน่อยก็จะใส่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวค่ะ แล้วแต่ว่าตลาดเขาลงยังไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูของอีกทีนึง ก็เอามาให้เท่าที่ได้ในแต่ละวันเลยอะค่ะ ความพิเศษของร้านนะคะ ที่ร้านไม่ใส่ผักเลยค่ะ ถ้าเป็นพวกกะเพราจะใส่แค่ใบกะเพราอย่างเดียว ข้าวของเรานี่ใช้เป็นข้าวผสมค่ะ ข้าวเสาให้ผสมข้าวหอมก็เลยจะแบบว่าอร่อยหน่อยค่ะ ส่วนของนี่เราก็ลงใหม่ทุกวันค่ะ หมูกรอบทอดทุกวัน กุ้งแกะทุกวัน ทุกอย่างคือมันจะหมดทุกวันเลยค่ะ มันจะไม่มีของค้างเลยค่ะ สดใหม่ทุกวันค่ะ เมนูแนะนำนะคะ ก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบ กุ้งกระเทียม กะเพรากุ้ง และกะเพราเนื้อค่ะ เมนูที่ขายดีที่สุดนะคะ ตอนนี้จะเป็นกะเพราหมูกรอบกับกะเพรากุ้งค่ะ ที่ลูกค้าแบบต้องมาสั่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ ร้านกะเพรากุ้งล้นนะคะ อยู่ตรงหลังวัดหัวลำโพง ให้ลูกค้ามายืนตรงประตูทางออกของวัด จะมีซอยเล็กๆให้มองเข้ามานะคะ ให้เดินเข้ามาประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ ร้านเปิด แปดโมงครึ่งค่ะ ปิด หกโมงเย็นค่ะ หยุดแค่วันพุธวันเดียวเท่านั้นค่ะ ถ้าใครผ่านมาทางวัดหัวลำโพงก็เชิญแวะมาทานกันได้เลยนะคะ กะเพรากุ้งล้นกล่องใหญ่ให้เยอะค่ะ